สวัสดีครับร้านเด่นโมดิฟายระยองครับวันนี้ลูกค้านำรถนะครับผม Chevrolet โคโลราโดนะครับมาทำการ แก้ไขเรื่องของไฟหน้าข้างซ้ายนะไม่ติดนะครับขอไฟดีครับโอเค ไฟดีก็จะเป็นไฟ LED ชิปเซรามิกนะครับอันนี้ติดนะครับ ไฟหน้าครับ โอเคครับไฟหน้าข้างขวา ติดนะครับแต่ว่าข้างซ้ายหายไปนะครับ ขอไฟสูงครับ โอเคนะครับ โอเคค้างไว้ก่อน โอเคนะครับข้างหน้าซ้ายหายไปนะครับก็เดี๋ยวมาดูบรรยากาศการนะครับแก้ไขเรื่องของไฟหน้าซ้ายไม่ติดนะครับของ Chevrolet โคโลราโดคันนี้ครับ
จอ Android กล้องที่กลางยกจอ Android กล้องถอยหลัง เปลี่ยนยกเซตอย่างเงี้ย เรายกออกเปลี่ยนใหม่เลย
ครับก็เสร็จสิ้นเรียบร้อยแล้วนะครับผมสำหรับการแก้ไขเรื่องของหลอดไฟหน้าซ้ายไม่ติดนะครับของ Chevrolet โคโลราโดคันนี้กันครับ โอเคขอไฟดีครับ ผมก็เปลี่ยนเสร็จสิ้นสมบูรณ์แล้วนะครับ ไฟหน้าครับ เมื่อกี้ไฟหน้าซ้ายก็หายไปนะครับนี่เราทำการแก้ไขให้เรียบร้อยแล้วนะครับกลับมาใช้งานได้เหมือนเดิมแล้วนะครับ จะเป็นหลอดไฟซีนอนแท้นะครับนี่ครับไฟสูงค้างไว้ครับ โอเคนะก็จะได้ประมาณนี้นะครับ โอเคครับติดครบทุกดวงแล้วนะครับสำหรับลูกค้าใดครับที่มีปัญหาเรื่องของนะครับหลอดไฟหน้าไม่ติดก็นะครับสามารถติดต่อมาได้ที่เบอร์นี้นะครับทีมงานเดโมดิฟายเดองให้ดียินดีให้บริการครับ 0991944289